บสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าด เอฟ ซี แห่สงสารบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ อ่าเพจดังนะครับก็คือเพจแม่นิกกี้เพิ่นโพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่า บทคงจัดให้เด็กๆเอามาลัยไหว้ จุดจุดจุด เพื่อประชดตาจ้อย แล้วเอาเด็กๆหนี ไปต่างจังหวัดโดยอ้างว่าเป็นบททิป อ่าโดยอ้างว่าเป็นทิป ที่วางไว้นานแล้วป๊าดพี่น้องนะครับ ก็คือว่าอาจจะพาเด็กๆไปต่างจังหวัดหรือไม่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะแล้วก็โพสต์มาแบบนี้นะ เอฟ ซี ลังก็ไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้องนะครับผู้ใดเนาะตาจ้อยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีก ท่านหนึ่งนะครับ จังเรดี้พรทิพย์เพิ่นก็โพสต์คือกันครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็พาดหัวบอกว่าสงสารลูกชายป๊าดแล้วก็แปะ โพสต์ ของอ่าแปะคอมเมนต์ของบอสบิ๊กนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์ว่า ฉันคิดฮอดลูกบอกตรงๆป๊าดพี่น้องนะครับ แล้วก็แปะในส่วนของอ่าบอสบิ๊กอยู่กับลูกครับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เลยเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะอย่างที่ เพราะว่าใกล้ถึงวันพ่อแห่งชาติแล้ววันที่ห้านะครับ หลายคนหลายท่านก็กังวลนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยจะได้เจอลูกหรือไม่นะครับ บางท่านก็ถึงขั้นว่า โอ้ยบ่ได้เจอดอกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ จังคนนี้ก็บอกว่ายิ่งบอกว่าคิดฮอดลูกฝั่งนั้นยิ่งแกล้ง เป็นหยังบ่อยู่ซื่อๆ เฮ็ดเฉยๆไว้มันสิอกแตกตาย พุ่นละ บอกว่าคิดฮอดลูกก็เข้าทางเขาซั่นตั่ว ครับพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามีลูกเพิ่มครับ สองคนโตขึ้นมาหาพ่อคือเก่านั่นละป๊าด บอกให้มีลูกเพิ่มซั่นพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าน้องโตขึ้นเดี๋ยวก็ มาหาเองนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไปหาน้องที่โรงเรียนเลย ไม่ได้หรอคะนะครับป๊าดอันนี้ก็บอกว่าไปหาน้องที่โรงเรียนอันนี้ก็ยากครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าบ่แน่ใจว่าครูเนี่ยจะให้มาเจอหรือเปล่านะครับ ทุกท่านนะครับ เพราะว่าต้องเป็นผู้ปกครองประมาณนี้ที่แจ้งไว้อะพี่น้องไม่แน่ใจว่าจะแจ้งชื่อไว้หรือเปล่าอันนี้บ่แน่ใจครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามีเมียใหม่โลดนะครับ บางท่านก็บอกว่ามีครอบครัวใหม่ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามีลูกเพิ่มป๊าดส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าอยู่เงียบๆเดี๋ยวเขาจะได้ยินป๊าด อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอย่างนี้ต้องขออำนาจศาลได้หรือเปล่าในการพบเจอป๊าด อันนี้เพิ่นก็ได้ไปขออำนาจศาลไปขึ้นศาลแล้วก่อนหน้านี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับบอกว่าสู้ๆเด้อนะครับนั่นแหละครับพี่น้องหลายคนหลายท่านก็เป็นกังวลนะครับว่าบอสบิ๊กจะได้เจอลูกหรือเปล่าหนุ่มอ๋องเรียกข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดติดตามช่องไว้เดี๋ยวจะมีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ